น้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ โอกาสนี้เป็นต้นไป เป็นโอกาสฟังธรรม พร้อมกันนี้ก็ให้พากันนั่งสมาธิภาวนา ไปด้วย เป็นการปฏิบัติบูชาไปในตัว การนั่งสมาธินั้นให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้นั่งได้ทั้งหญิงทั้งชาย ไม่ขัดข้อง คือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตา ตั้งใจฟัง ตั้งใจภาวนาพุทโธไปพร้อม ทุกลมหายใจเข้าออกด้วย เวลานี้จงชำระจิตใจของตนให้ผ่องใสสะอาด ไม่ต้องไปห่วงหน้าห่วงหลังวิตกวิจารใดๆไม่เอาทางนั้น คำว่าชำระใจให้ผ่องใส มันจะมีอารมณ์ใด ไม่ดีอยู่ในใจของเราก็ตาม ปล่อยวางเลิกละทิ่ม ไม่เอาอะไร <coughs> เอาพุทโธ เอาคุณพระพุทธเจ้าเข้ามาไว้ในใจ คนอื่นผู้อื่น ไม่ต้องไปคิดถึงเขา เขาเกิดมาเอง เขาแก่ไปเอง เขาเจ็บไข้ได้พยาธิของเขาเอง ผลที่สุดเขาก็ตายไปเอง ตัวเรานี้ก็เหมือนกัน เกิดมาแล้วมันก็แก่ชราเจ็บไข้ได้ป่วย ผลที่สุดก็ตาย มรณังเมภาวิสติ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการภาวนานั้น ถ้าหากว่าภาวนาบทใดพุทโธจิตใจไม่อยู่ ก็ให้เอามรณะกรรมฐานมาภาวนาดู คำว่ามรณะกรรมฐานนั้น ถ้าใจของผู้ใด รวมสงบระงับได้ด้วยการนึกถึงความตาย จิตใจสบายที่สุด ที่เราว่าละนั้นไม่ได้ปล่อยนี้ไม่ได้ห่วงนั้นห่วงนี้นั่นก็คือว่า บุคคลผู้นั้นไม่ได้นึกถึงความตายที่จะมาถึงตน ถ้านึกถึงมรณะกรรมฐานมรณังเมภาวิสติจนจิตใจผู้อยู่ในร่างกายนี้ซาบซึ้งตรึงใจ ว่าเราต้องตาย อันความตายนั้นไม่ใช่ว่ามันจะปล่อยให้เราแก่ชราห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบไปหน้าจึงตาย ไม่มีความจริง บางคนเรายังเด็กยังหนุ่มอยู่ก็ตายได้ พ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้ายังไม่ตายลูกหลานตายไปก่อนก็มีเยอะแยะ ฉะนั้นมรณะกรรมฐานนี่ต้องเตือนใจ ให้ได้ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าของเราเมื่อพระองค์ ทรงโปรดเวไนยสัตว์อยู่ พระองค์เตือนว่า อันความตายนี้อย่าได้ประมาท ให้นึกให้เตือนใจของตนให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก ว่าเราต้องตายแน่ๆ เมื่อนึกได้ทุกลมหายใจว่าเราจะต้องตายบุคคลผู้นั้นจัดว่าเป็นผู้ไม่ประมาท แม้ยังจะไม่รู้ไม่เข้าใจในธรรมะปฏิบัติก็ตามถ้านึกถึงความตายได้ทุกลมหายใจ จิตใจอันนั้นจะฟื้นฟูขึ้นมาได้ เพราะมรณะกรรมฐานนี้ เป็นสิ่งสำคัญ ถ้ามองเห็นความตายอยู่ใกล้ที่สุด ความเป็นทุกข์เป็นร้อนกับสิ่งนั้นสิ่งนี้มันจะหายไปเอง เพราะว่าคนเราเมื่อตายไปเอาอะไรไปไม่ได้ แม้ตัวเรายังไม่ตายก็ตามแต่คนอื่นเขาก็ตายให้เราเห็น คนที่มีอายุ ห้าสิบหกสิบไปหน้านั้นพ่อแม่ต้องตายไปแล้วไม่อยู่แล้ว พ่อแม่ท่านตายให้เราเห็น ตายแล้วท่านก็เอาอะไรไปไม่ได้ เลือกสวนไร่นา วัตถุเข้าของมีอะไรอะไรก็ทิ้ง ไม่ห่วงไม่เอาไปด้วย เมื่อถึงคราวเราทุกคนตายมันก็เหมือนกัน เมื่อภาวนาจิตใจมันตกลงอย่างนี้ได้อะไรอะไรมันเลิกได้ละได้หมดแหละ ความโกรธนะไปโกรธให้คนโน้นคนนี้อิจฉาพยาบาทคนโน้นคนนี้ก็เพราะว่า มรณะกรรมฐานยังไม่ปรากฏ แก่จิตใจบุคคลผู้นั้น จิตก็ประมาทเลินเล่อเข้าใจว่าตัวไม่แก่ตัวไม่เจ็บตัวไม่ตาย แท้ที่จริงความตายนั้นมันตายไปโดยลำดับ แต่สติสมาธิปัญญาของเรามันห่างไม่ถี่จึงมองไม่เห็นซึ่งความตาย ถ้าจิตมาสงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาในใจของเราจริงๆแล้ว จะมองเห็นตลอดทีเดียวว่า เรานั่งก็นั่งรอวันตายเวลาตายบางคนนั่งอยู่ก็เกิดเป็นลมเป็นแล้งตายไปก็มี หรือเวลาเรานอนก็คือว่านอนรอท่าความตาย เวลาคนเรายืนอยู่ก็คือว่ายืนรอความตายถ้าความตายมาถึงเขายืนอยู่ก็ล้มลงตายได้ นับไม่ถ้วน ฉะนั้นมรณะกรรมฐานนี้พระองค์ไม่ให้ประมาทให้นึกมันนึกมันเจริญบ่อยๆแล้วท่านยังอ้างองค์ของท่านว่าเราตถาคตนะ อันความตายนี่ไม่ได้หลงไม่ได้ลืมเลย ลมเข้าไป พระองค์ท่านก็รู้ว่าเราตายได้นะเวลาลมเข้าไปนี่อย่าประมาท เวลาลมออกมาท่านก็เตือนใจของท่านอยู่ทุกลมเข้าทุกลมออก ว่าต้องตายนะ แม้จิตใจของท่านจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็ตาม มรณะกรรมฐานนี้พระองค์ไม่ได้หลงไม่ได้ลืม เพราะพระองค์มองทะลุปุโป่งอยู่ว่า ยังไงเสียมันก็ไม่พ้น บันสุดท้ายก็ อายุได้แปดสิบปี บริบูรณ์ก็อยู่ไม่ได้แล้ว จำเป็นต้องแตกตายเป็นธรรมดาของสังขารทั้งหลาย มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนอย่างนั้น ฉะนั้นเราทุกคนที่ภาวนาอยู่เริ่มภาวนาอยู่ตั้งใจจะภาวนาอยู่ก็ให้นึกถึงมรณะภัยคือความตายนี้บ้าง แล้วจิตใจคนเราจะไม่ประมาท จะได้รีบเร่ง ภาวนา เลิกละกิเลสความโกรธให้มันออกไป เลิกละกิเลสความโลภให้ออกไปเลิกละกิเลสความลุ่มหลงมัวเมาให้ออกไป ไม่ให้จิตใจหลงไหลไปกับคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่ากิเลสกามวัตถุกามนั้นมันเป็นเครื่องล่อให้ใจมนุษย์ปุถุชนหลงติดอยู่ข้องอยู่ ไม่มีทางที่จะแก้ไขได้ ท่านเปรียบอุปมาเหมือนอย่างว่า พวกแมลงวันหรือมด มันเห็นน้ำอ้อยน้ำตาล อดอยู่ไม่ได้ เห็นน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำตาลแล้วก็คลานลงไปมุ่งหวังว่าจะได้กินน้ำอ้อยน้ำตาลนั้น แท้ที่จริงมันยังไม่ได้กิน ลงไปขามันก็จมลงไปปีกมันก็จมลงไปเลยไปตายอยู่กับไหน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำตาลนั่นเอง คนเราที่ไม่นึกไม่ภาวนาเตือนตนด้วยมรณะกรรมฐาน ก็ เหมือนกับแมลงวันหรือมดต่างๆไปตายในน้ำผึ้งน้ำอ้อยนั่นแหละ นี่คือให้เราเตือนใจของเราว่า อย่าได้นิ่งนอนใจ มรณะภัยคือความตายนี่มันใกล้เข้ามาขยับเข้ามาเรื่อย เราอย่าไปเข้าใจว่าคนอื่นจะเป็นที่พึ่งได้ เรามีลูกเต้าหลานเหลนเวลาจะล้มจะตายลูกเต้าหลานเหลนเขาก็จะช่วย เราคิดอย่างนั้นเป็นคิดผิด ไม่มีใครจะไปช่วยได้ถ้าหากว่าพญามัจจุราชคือความตายมาถึงเข้าเมื่อใดเวลาใด เราทุกคนต้องไปคนเดียวไปจิตดวงเดียวมาถึงเมื่อเช้าก็ต้องตายเมื่อเช้ามาถึงเมื่อเที่ยงก็ได้ตายเมื่อเที่ยงมาถึงเมื่อค่ำก็ตายเมื่อค่ำมาถึงวัยเด็กวัยเล็กก็ตายเวลานั้นมาถึงวัยหนุ่มก็ตายเวลานั้น มาถึงกลางวันก็ตายกลางวันมาถึงกลางคืนก็ตายกลางคืน ฉะนั้นไม่ควรประมาท คนอื่นเขาประมาทมัวเมาช่างเขา จิตใจของเราผู้ภาวนานั้นตันมายาได้ประมาท มรณังเมภวิสติ มรณะมรณังก็ความตายเมก็เรา เราคือตัวเราทุกคนนี่แหละ มันต้องตายแน่ๆแล้วมันรออยู่ เวลามันจะตายแป๊บเดียวเท่านั้น ไม่มีใครรู้ เพื่อรู้แล้วมันตายไปแล้ว นี่มรณะภัยคือความตายนี่แหละเป็นอุบายธรรมเรียกว่ายอดธรรม ก็ว่าได้ ถ้าเรานึกอย่างอื่นจิตใจยังประมาทมัวเมาก็ต้องให้ลึกถึงความตายเพราะความตายนี้ ไม่มีทางผัดวันประกันพรุ่งได้ เวลามันมาถึงเข้าตายได้ทุกลายตายได้ทุกลมหายใจเข้า สูดลมหายใจเข้าไปถ้าหากว่าสูดเข้าไปแล้วลมหายใจออกมาไม่ได้ติดขัด นั่นก็แสดงว่าตายแล้ว ลมเข้าไปออกมาไม่ได้ก็ตายลมออกไปสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตาย มรณังเมภวิสติจงพากันนึกเตือนใจของตนไม่ให้จิตใจนิ่งนอนใจอยู่ จิตใจจะได้ตื่นขึ้นลุกขึ้น ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา ในคืนหนึ่งหนึ่งผ่านพ้นไปให้ใจเราสงบตั้งมั่นให้ได้ ในวันหนึ่งผ่านพ้นไป ไม่ให้ใจเราประมาท ให้ได้ภาวนานึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มรณะกรรมฐานในใจของตนให้ได้ จนจิตใจสงบตั้งมั่นนั่งก็ภาวนา เป็นภาวนายืนก็เป็นภาวนาเดินก็เป็นภาวนานอนอยู่ยังไม่หลับก็เป็นภาวนา หลับแล้วก็แล้วไปตื่นมาก็ภาวนาพุทโธมรณะกรรมฐานต่อ เมื่อพ้นผู้ปฏิบัติตั้งใจอยู่อย่างนี้ไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจแม้แต่น้อย นั่นแหละจิตใจที่ง่วงเหงาหานอนก็จะไม่มีเพราะว่าคนเรานั้น เมื่อความตายมาถึงเข้าอย่าเข้าใจว่าเราจะนอนหลับสบายเหมือนอยู่ดีสบายไม่ได้ ถ้าผู้ใดเคยพยาบาลรักษาคนเจ็บคนไข้คนใกล้จะตายหรือจนถึงตาย จะรู้ทีเดียวว่า ความตายนั้นมันบังคับบัญชาได้ทุกอย่างทุกประการ แม้ ความอยากหลับอยากนอน มากมายขนาดไหน ชั่วเวลาสูดลมหายใจเข้าไปก็ได้หลับเสียน้อยหนึ่งชั่วลมหายใจนั้น หรือลมหายใจออกมา ก็ได้หลับเสียนิดหนึ่งชั่วลมหายใจออก น้อยนิดเดียว นั่นแหละมรณะกรรมฐานไม่ใช่เป็นของว่าเล่นและทุกคนจะต้องผ่าน มรณะกรรมฐานด้วยกันทั้งนั้น ทางที่ดีที่เหมาะที่สมนั้นเราต้องตั้งขึ้นมาไม่ให้จิตใจประมาทมัวเมา คนเราที่จิตใจประมาทมัวเมาแล้วย่อมไม่รู้สึกตัวว่าตนจะต้องตาย ประมาทเลินเล่อเผลอเลอไปเรื่อยเปื่อย ถ้านึกเห็นความตายแจ่มแจ้งชัดเจนอยู่ในใจอย่างนี้แล้วท่านผู้นั้น ไม่นิ่งนอนใจ เรียกว่ารีบเร่ง ข้ออรรถข้อธรรมอันใดที่เราจะเอามานึกมาเจริญก็รีบนึกรีบเจริญเข้า ไม่ให้มันหลงไหลอยู่แค่กินแค่นอนสนุกเฮฮาตามภาษามนุษย์ จงยกจิตใจของตนให้สูงส่ง <coughs> ไม่ให้จิตใจกังวลวุ่นวายกับสิ่งใดๆมรณังเมภวิสติพุทโธคุณพระพุทธเจ้านึกอยู่ในใจของเราให้ได้ จะนึกทำข้อใดอันใดก็ตามเมื่อนึกสิ่งหนึ่งเจริญสิ่งหนึ่งมันก็เหมือนเหมือนกัน ถ้านึกจริงๆเจริญจริงๆจิตใจก็สงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาจริงๆจิตใจที่ร้อนก็กลายเป็นจิตใจที่เย็นสบายไม่เร่าร้อนด้วยกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลง มีจิตใจอันมั่นคงหนักแน่นในธรรมปฏิบัติ เหตุนั้นการนึกถึง ภาวนานี่แหละเป็นอุบายธรรมอันยอดเยี่ยมในทางพุทธศาสนา การนั่งสมาธิภาวนาให้ได้ทุกวันทุกคืนเท่าที่โอกาสจะอำนวยให้อันนี้เป็นบุญเป็นกุศลอันสำคัญ เราอย่าไปคิดว่าเมื่อเรายังเด็ก เข้าใจว่าเราคงไม่ตายง่ายๆอันนี้ก็เป็นความประมาทเป็นเด็กก็รีบภาวนาเป็นหนุ่มก็รีบภาวนา ปานกลางคนก็รีบภาวนาเข้าอย่าได้นิ่งนอนใจ เพราะว่า ไม่มีใครรู้ได้ว่าความตายจะมาถึงตนเมื่อใดเวลาใดไม่มีใครรู้ โน้นและมันมาถึงเข้าแล้วก็ ไม่มีทางหลบหลีก พญามัจจุราชคือความตายมันก็เข็นฆ่าเอาจนตายไปจนได้ นี่แหละผู้ปฏิบัติธรรมในทางพุทธศาสนา จงพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา เอาให้เต็มที่เต็มฐานก่อนมรณะภัยคือความตายจะมาถึงเข้า บุคคลจะไปทำเมื่อเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นไม่ได้เพราะว่า ทุกขเวทนามันแสนสาหัส ถ้าเราไม่ฝึกหัดไว้ตั้งแต่เมื่ออยู่ดีสบายแล้ว ถึงเวลานั้น จะลุ่มหลงมัวเมามืดหมดละ ฉะนั้นเดี๋ยวนี้เวลานี้ยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ อย่าได้ประมาทพุทโธในใจก็รีบนึกรีบเจริญ มรณังเมภาวิสติก็ให้รีบนึกรีบเจริญ นึกให้ได้เจริญให้ได้จิตใจให้มันอยู่เย็นเป็นสุขภายใน ความทุกข์ความเล่าร้อนใดๆที่จิตใจมันเกี่ยวเกาะกังวลอยู่เราก็ต้องมีหน้าที่ เพียรละอารมณ์เรื่องราวต่างๆออกจากจิตใจของตัวเอง เมื่อจิตใจดวงผู้รู้ไม่หลงไหลไปตามกิเลสกามวัตถุกามแล้วจิตใจก็จะเย็นสบายนั่งเป็นสุขนอนเป็นสุขยืนเป็นสุข ไปไหนมาไหนก็มีจิตใจเป็นสุขติดตามอยู่ทุกเวลา จิตใจผู้นั้นก็ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าในทางพุทธศาสนา ฉะนั้นอุบายธรรมโดยย่นย่อนี้เป็นบทธรรมเตือนใจเราทุกคน ให้นำไปประพฤติปฏิบัติภาวนาละกิเลสราคะโทสะโมหะให้หมดสิ้นไป จึงเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าได้ จึงพ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้ความตายได้ เหตุนั้นอย่าไปนิ่งนอนใจรีบเร่งภาวนาตั้งเนื้อตั้งตัวขึ้นมาตั้งจิตตั้งใจขึ้นมาภายใน เอาจิตใจดวงเดียวให้ได้นั่งก็อยู่ที่จิตยืนก็อยู่ที่จิตเดินไปมาที่ไหนก็อยู่ที่จิตที่ใจนี่แหละ นอนอยู่ยังไม่หลับก็ภาวนาพุทโธภาวนามรณะกรรมฐานทุกลมหายใจเข้าออกอยู่ ผลที่สุดจิตใจที่ควบคุมอยู่ในอำนาจที่เราภาวนาแล้วก็จะมีความสะดวกสบายในการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม จิตใจภายในก็จะได้ตั้งมั่น สงบระงับเยือกเย็นสบายได้ทุกรูปทุกนามไม่ต้องสงสัย ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง